สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมหลายท่านด้วยเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะมาเล่นปืนใหม่ล่าสุดเลยนะที่เข้ามาในซีซั่นที่ สาม ของเรานั่นเองนะครับ ก็คือปืน mac สิบ หรือ mac สิบ นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าปืนนี้เนี่ยเท่าที่ดูหลายๆช่องรีวิวมาไม่ว่าจะเป็นพี่ลิงเป็นต้นนะครับเขาบอกว่าเป็นปืนที่แบบ top meta เลยนะครับ ผมก็ไปลองมาแล้วถามว่ามันขนาดนั้นไหม ผมบอกว่าถ้ายิงพลาดหรือถ้าใครที่แบบ ยิงกระสุนแล้วพลาดบ่อยๆ ชอบลากตัวหนึ่งไปตัวสองอะไรเงี้ยไม่แบบ reset ทีละตัวทีละตัวอะไรเงี้ยนะใครที่ชอบ reset เป้าทีละตัวละตัวเนี่ย ผมแนะนำว่าเล่น mac สิบ เนี่ยเข้ามือแน่นอนนะแต่ถ้าใครชอบติดจาก พี เก้าสิบ ติดจากไบสันติดจากพวกปืน เอ อาร์ มาที่ยิงลากหนึ่งตัวไปอีกตัวหนึ่งได้เลย โดยไม่ต้องกดปล่อยปุ่มยิงเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะไม่เชียร์ให้เล่นเท่าไหร่นะเพราะว่า หนึ่งเลยปืนมันลั่นไวมากครับผมแล้วปืนมันค่อนข้างดีด ดีดแล้วก็ดีดประมาณน้อยกว่าเฟนเนกนิดหนึ่งนิดเดียวจริงๆนะครับดีดน้อยกว่าเฟนเนกนิดเดียวนะครับ คือมันไม่ดีดขนาดเฟนเนกอะเฟนเนกมันจะพรวดขึ้นไปเลยใช่ป่ะแต่อันนี้มันจะค่อยๆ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 ขึ้นนะครับเราก็คุมสม่ำเสมอมันก็นิ่งแล้วนะไม่มีอะไรมากนะสำหรับ mac สิบ นะครับครับมาเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันเลยนะครับถามว่าสำหรับผมเนี่ยมันโกงไหมคือถ้าดวลในระยะหนึ่งหนึ่งเนี่ยตัวต่อตัวเนี่ยมันโกงมากครับปืนนี้โกงสุดๆเลยนะครับ ด้วยความที่มันมีของแต่งที่เพิ่มความไวกระสุนสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมไม่เคยมีปืนไหนในเกมที่เพิ่มความไวกระสุนได้สูงเท่านี้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ยคุณผู้ชมก็คือแบบเฮ้ยมันจะไวไปไหนอะไรประมาณนี้คือของแต่งชิ้นเนี้ยอ่า Cavalry Barrel นะครับมันบังคับใส่เลยนะครับสำหรับเจ้าของแต่งลำกล้องตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่า mac สิบ เนี่ยมันทำได้ดีในระยะใกล้ระยะกลางเท่านั้นนะระยะไกลเนี่ยเจอ พี เก้าสิบ นะครับ หัวทิ่มหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเปิดก่อนเปิดหลังถ้า พี เก้าสิบ ลงได้หันสวนได้นี่คือตายห่าแน่นอนนะครับสำหรับ mac สิบ ครับผมไปลองมานะต่อนักแล้วผมลองเล่นประมาณ mac สิบ ประมาณประมาณสิบเกมนะครับตั้งแต่ไต่ rank ตั้งแต่มา มาสองมาสามตอนนี้ก็ประมาณมาห้าไอมาห้าแล้วนะครับก็เท่าที่ไต่มาจับแต่ mac สิบ mac สิบ mac สิบ เนี่ยมันมีข้อด้อยอยู่ในที่ระยะกลางกึ่งกึ่งระยะไกลไปเลยอ่ะมันจะสู้พวก เอ อาร์ ยากแล้วก็จะสู้พวก พี เก้าสิบ ที่เป็น SMG ด้วยกันยากมากนะเพราะว่ามันเป็นปืนที่ลั่นเร็วเนาะมันเอาไว้เล่นแบบ close range หรือระยะใกล้แบบระยะเผาขนอย่างเดียวแค่ สิบเมตรสิบห้าเมตรเนี่ยก็กึ่งกึ่งยี่สิบเมตรนี่ก็เต็มกลืนแล้วนะครับสำหรับ mac สิบ นะครับมา อย่างต่อมาก็คือปากกระบอกเป็นอ่า Agency Suppressor นะครับก็คือเก็บเสียงแล้วก็ลดแรงดีดแนวตั้งเนาะอันนี้ก็คือดีมากดีที่สุดแล้วนะในบรรดาที่แนะนำให้ใส่กันเนาะ พานท้ายเนี่ยถามว่า ใช้อันไหนดีล่ะ ถ้าให้ผมผมก็แนะนำเป็น เอส เอ เอส Combat Stock นะครับก็คือมันจะ ลด delay สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเพิ่มเยอะมากเยอะกว่ากระบอกอื่นแน่นอนนะครับสำหรับของแต่งของเจ้า mac สิบ นะครับบอกเลยว่าสุดๆนะครับปืนนี้นะครับ แล้วก็ magazine นะครับมีให้เลือกสองแบบนะครับถ้าคุณจะใส่แม็กห้าสิบสาม คุณก็ต้องแลกมากับเวลา reload ที่ช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าเห็นผลขนาดนั้นไหมมันไม่เห็นผลครับมันก็ reload ไวเพราะเผลอถ้าใส่แม็กห้าสิบโดยไม่ไปใส่ perk อ่าที่ช่วย reload ไว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย เผลอๆมัน reload ไวกว่า พี เก้าสิบ ด้วยนะ เอาจริงๆนะ เพราะว่ามันเป็นปืน SMG แบบ ที่คล่องตัวสูงมากนะครับ เดิมๆมาก็ ร้อยเจ็ด เลยนะ คือมันคล่องตัวสูงนะครับทำให้เวลาเราใส่แม็กห้าสิบสามเนี่ยถามว่ายิงได้แบบว่าพลิ้วๆเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าใครต้องการความคล่องตัวในระยะบางจังหวะที่แบบพรึดๆจะ reload แล้วเอาต่อเลยอย่างเงี้ย reload แล้วใส่ต่อเดินต่อยัดต่อเลยอะไรเงี้ย ก็แนะนำอยู่ สอง ตัวก็คือ สี่สิบสาม fast reload นะครับ แล้วก็ ห้าสิบสาม round extended reload นะครับ เป็น สอง ตัวนี้นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ย มันชื่อชื่ออุปกรณ์น่าจะ bug นะที่มัน สี่สิบสาม round fast reload แต่ว่ามันไม่มีค่า reload ไวเพิ่มมาให้ น่าจะเป็นที่ bug ของของแต่งนะครับ ก็แนะนำให้ใส่ สี่สิบสาม round สี่สิบสาม fast reload กับ ห้าสิบสาม round extended reload นะครับนะสองตัวนี้แนะนำแม็กสองตัวนี้แล้วแต่จะเลือกครับ แต่ผมใช้เป็น สี่สิบสาม fast reload นะครับในคลิปนี้ เพราะว่าอยากลองความต่างถามว่ามันต่างมากไหมมันก็ต่างเยอะนะครับในบางคล่องตัวในบางจังหวะเนาะ แต่ถ้าพูดถึงผลการใช้งานจริงๆเนี่ยกระสุนเยอะไว้ก่อนมันก็จะดีกว่านะครับ แล้วก็ของอย่างสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเลเซอร์นะจะมีให้เลือกใส่ว่าจะเอาเลเซอร์ หรือจะไปใส่เป็นอ่าอันนี้ตัวกระตุกไม่ก็ระยะเวลาเลยยิงนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมนะถ้าตัวกระตุกเนี่ยจะได้ หันส่วนพวก เอ อาร์ เอ็ม จี ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่มันก็แค่ใส่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะมันไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นนะขนาดใส่ perk กันกระตุก หกสิบเปอร์เซ็นต์มันยังไม่ได้ช่วยอะไรแบบเห็นผลขนาดนั้นเลยนะครับ ก็แนะนำว่าใส่เลเซอร์แหละนะ ไม่ก็ไปใส่เอ่อ perk ลดระยะเวลาเล็งยิงเนาะซูมไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับผมของแต่งเจ้า mac สิบ ประมาณนี้นะครับมา ในเซียที่ สาม นะครับ บอกเลยว่ามีกระดานใหม่มาก็คือเป็น Icon of Rain Door นะครับ เป็น พี พี สิบเก้า Bizon ระดับ Legendary นะครับกระบอกที่ สอง ของ skin นี้นะ มันสวยมากเลยนะ มีอ่าค่าครบ สอง ตัว สี่ ตัว หก ตัวเนี่ย skin ปืนก็จะเปลี่ยนเอฟเฟกไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถามว่าเท่ไหมก็โคตรเท่เลยนะ ดูดิ skin แม่งโคตรดีนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ Battle Pass ในซีซั่นนี้นะครับ มี skin อะไรต่างๆ มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอช บี อาร์ เอ สาม นะ skin สวยมากนะครับ แล้วก็เป็น อาร์ เก้าสิบ นะครับซอง auto นะครับ ที่แบบว่าก็เล่นได้ค่อนข้างดีนะครับ มี mac สิบ นะครับ เป็นสายฟรีนะครับ รับได้แน่นอนนะครับ มี ดี แอล คิว นะครับ skin สวยมากสำหรับ ดี แอล นะครับ นึกว่า skin สไน Legend เอาดีนะ สีมันสวยมากครับ แล้วก็มีตัวละครอะไรมากมายเนาะ แล้วก็มีปืนไคโลหนึ่งสี่หนึ่งด้วยครับ นี่คือไฮไลท์ของซีซั่นนี้นะครับ เป็น skin ที่ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าใครไม่มี skin แดงอะไรเงี้ยเนาะ ก็มาเติม Battle Pass เอา skin ม่วงไปใช้ก่อนแก้ขัดนะครับ รอ Legendary เนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีพวงกุญแจกล้วยด้วยนะครับ แล้วก็ skin mac สิบ เนี่ยจะเป็น skin แนวกล้วยเนาะ เป็นกล้วยปอกกล้วยออกมาเนาะ Banana Blaster นะครับ เป็น skin mac สิบ ในเลเวล ห้าสิบ นะครับ แล้วก็มีกรอบมีอะไรพร้อมนะครับ กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เพิ่ง re-rank มาใหม่เนาะ บอกเลยว่าเจอแต่ตึงๆแน่นอนนะครับ โอเคฮะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไป มาผมมาด่าน Nuketown รัสเซียนะครับ บอกเลยว่าฝั่งนู้นเนี่ย เอ็ม สิบสาม พี เก้าสิบ โอ้โห มี skin แดงด้วยนะ พี เก้าสิบ นะ แต่เรา mac สิบ เดิมๆครับ แต่บังเอิญคมแค่นั้นเอง เอ้ย ไม่ใช่ บังเอิญโกงหรือเปล่า patch นี้ ต้องมาแล้วนะสำหรับ mac สิบ patch นี้นะครับ มา ไปปุ๊บหันขวาครับเจอน่าจะมีแน่นอนครับ ตายไป ค่อนข้างจะวัดยากเนาะเห็นไหมครับถ้าเราเปิดก่อนเนี่ยโอกาสได้มันก็เยอะนะ โอกาสได้ก็เยอะโอกาสเสียก็เยอะเช่นกันครับ โอกาสเสียก็เยอะเช่นกันมาดิ มองไม่เห็นพี่เหรอน้องเฮ้ย โอ้ย
ไอ้ส้นตีนเดี๋ยวมึงโดนกูแน่ไอ้เด็กเหี้ย
โอ้โหโดน เอฟ เจ็ดสิบเก้า เฮ้ยเกินไปเปล่า แม่งยิงสู้ปืน mac สิบ ผมไม่ได้แม่งเอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มายัดเลยว่ะคุณผู้ชม เฮียเกือบตาย แล้วรถบังคับเป็นอะไรอ่ะเนี่ย โอ้โห แล้วมันไม่ล็อกตัวนี้อ่ะบ่าวเอ้ยถ้ามันล็อกตัวนี้โดนกูไปแล้วออกมันใส่ perk กันไอ้ score streak แบบ manual ไอ้แบบ auto มาเนาะ อุ้ยโอ้โหมันยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ว่ะ มาผมค่อนข้างเงียบครับเขาไม่ค่อยดันกันเลยเนาะ พอเขาดันมาเขาก็โดน mac สิบ อ่ะ โอ้โหนี่ไง mac สิบ กูโดน พี เก้าสิบ แดงส่วนให้แล้วแม่งเอ้ย ตายไปครับน้องแค่นั้นเอง ไปดูซ้ายต่อครับซ้ายหลุดนะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยโอ้โห แม่ง drop shot ว่ะแม่งเล่นลิ้นนะ drop shot คู่อะ ตายไปดิบอกเลยว่าพี่ไม่ยอมแค่นั้นเองผมเอา skill operator อันใหม่มาด้วยนะครับ นี่ยังไม่ได้ใช้เลยโอเปอเรเตอร์อันใหม่หรอมันเอาไว้ที่จะกดเคลียร์จุดจริงๆเนาะเราแบบลักไก่เข้าไปกลางวงแล้วกดเนี่ยคือตายหาหมดแน่นอนนะค่อนข้างใช้ยากนะครับแต่ใช้เป็นใน meta เลยนะเฮ้ย ทำอะไรล่ะครับเนี่ยโดนไปดิ ไปผมรถบังคับเรามาปุ๊บนี่พอดีขโมยตังค์แม่มาซื้อรถบังคับมาขอโทษทีแล้วกันเด้ ตายครับผม โอ้โห โดนสันไหนเอ้ยเอามาเล่นใน hardpoint ไหมวะ
ยิงกันให้ตายห้องไปเลย
ตั้งชื่อปืนว่า Try Again ด้วยไอ้นี่ก็เอาเธอไม้ฆ่าตัวเองตายทำไมเนี่ย มาวะ มาครับผม มาดิโอ้โหกระสุนนัดสุดท้าย last bullet ปะเนี่ยเฮ้ยน้อง ตายไปอีกโอ้ยโหดเกิน
Nope.
โอ้โห ไอ้เชี่ยโดนบีเก้าสิบบอกเลยว่ามันกับผมเนี่ยอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ต้องมีใครตายไปข้างหนึ่งแค่นั้นเองสำหรับปืนเนี้ย มาผมเอาคอนเบรกหน้าจุดหน้าจุดมีนี่ครับอุ้ยยิง ยู เอ วี ให้เพื่อนด้วยครับ คิวเยอะแล้วก็ทำประโยชน์เพื่อสังคมบ้าง ได้ถึงครับตายสองเป็นไง เฮ้ย เอ้า ผมจะกดกากบาทไม่ออกไว้นี่คือโอเปอเรเตอร์อันใหม่นะครับ ก็คือมันจะแผดเผาแล้วก็ทำลายพื้นที่รอบๆใกล้ๆเรานะ มันสามารถทะลุกัน อุ้ย นี่จะเอาอะไรยิงพี่น้อง ปืนมีดีๆไม่ยิงต้องระเบิดยิง เฮ้ย ไหวเปล่าเฮ้ย ไอ้เหี้ยระเบิด โอ้โหกับตาย เช็คซ้ายครับ ระเบิดเช็คซ้าย โอ้โห พีเก้าสิบแม่งเปิดจังหวะไม่ดีมันเก็บ mac สิบ ผมไป จะโดนไหมเนี่ย เฮ้ย มาครับผม นี่เกาะผงเกาะเพชรแตกหมดอะเมตาไหนแล้วหนู ทำอะไรล่ะครับน้อง มาแอบอยู่งี้ก็เจอพี่จ่าเอ๋ด้วย mac สิบ ไปดิ เฮ้ยเฮียมัน เฮ้ย มาจากไหนโอ้ปืนพกอยู่ข้างหลัง ไม่มีใครตัดเลยตัวเนี้ย ไปขึ้นหลังคาบ้านเพื่อน เอาแม่งดิ สวย สวัสดีครับน้อง มาดิลูกฟองลูกฟองอะบอกเลย งานเนี้ยลูกฟองมันจะตกงานแล้ว
Nope.
โอ้โห พี่เก้าสิบมันยิงลอยผมมาคุณผู้ชม เกินไปเป้า ไป มาดิ นิดนึงก็ชนะแล้ว เอ้า เฮ้ย โอ้โห ลูกซองแม่งแก้แค้นว่ะ เชี่ยแม่งเดินมาตรงๆเลย เฮ้ย ผมโดนสวอมฆ่าตายได้เลยว่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ mac สิบ ใน patch นี้เนาะแบบมันมากนะครับสำหรับ mac สิบ เนาะ บอกเลยว่า patch นี้นะครับ mac สิบ หนึ่งเลย มันยิงระยะไกลได้แรงมากไวมากนะครับผมมันรูปแบบ หายเลยอะแบบบอกเลยนะครับว่าแนะนำนะครับสำหรับ mac สิบ ใน patch นี้เนาะมันมาแทน Fennec เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ Fennec ข้อดีของมันคือคือมันยิงระยะไกลนิ่งกว่านะแต่ปืนเนี้ย damage มัน drop เนาะในระยะไกลนะครับ ก็เลยค่อนข้างอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเอาไว้เล่นระยะใกล้ระยะกลางอย่างเดียวครับถ้าจะเล่นเน้นระยะไกลเน้นดึงจุดคุมเกมอะไรเงี้ยผมแนะนำ พี เก้าสิบ ดีกว่าเนาะใน patch นี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลย พี เก้าสิบ มันสามารถลากหนึ่งลากสองลากสามลากสี่ได้สบายเลยนะเพราะกระสุนมันเยอะนะครับปืนนี้เนี่ยมันพรูดกับพริบตากระสุนก็แทบจะหมดแล้วนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมหรือใครอยากได้ของแต่ง mac สิบ เนาะก็สามารถแชร์ไปเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รู้จักกันได้เลยนะครับก็ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับที่รับชมจนจบนะครับตอนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to.